สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเรียนบทที่สองเรื่องพลังงานศักย์ไฟฟ้าและความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ มาดูที่หัวข้อแรก พลังงานศักย์ไฟฟ้า ก็คือ พลังงานระหว่างประจุสองตัวนะครับ ก็คือ คิว หนึ่ง และ คิว สอง เนี่ย ที่อยู่ห่างกันเป็นระยะ R คืองานที่ใช้ในการนำประจุ คิว สอง จากตำแหน่งที่ไม่มีแรง เช่น infinity มาวางไว้ให้ใกล้ประจุ คิว หนึ่ง ครับ เพื่อการให้เห็นเป็นภาพ ผมต้องวาดรูปนะครับ นี่คือประจุ คิว หนึ่ง ให้เป็น Q ใหญ่แล้วกัน อ่ะ มีเส้นสนามไฟฟ้ารอบๆจากนิยามนะครับ พลังงานศักย์ไฟฟ้าระหว่างประจุสองตัว คือเนี่ย Q ใหญ่ใช่ไหมให้เป็น คิว หนึ่ง และ คิว สอง ที่อยู่ห่างกันในระยะ R ระยะ R นะครับ โดย R คืองานที่ใช้ในการนำประจุ คิว สอง ผมให้เป็น Q นี้แล้วกันครับ Q เล็ก จากตำแหน่งที่ไม่มีแรง ตำแหน่งที่ไม่มีแรงหรือแรงเท่ากับศูนย์ให้เป็น R เท่ากับ infinity ครับ อ่า พยายามมาวางไว้ให้ใกล้ Q ใหญ่นะครับ โดย Q เล็กเนี่ย จะมีงานทำให้พุ่งไปหา Q ใหญ่นะครับ เรื่องด้วยงาน ส่วน Q ใหญ่เนี่ย เนื่องจากประจุทั้งสองเป็นบวกนะครับ ประจุทั้งสองเป็นบวก จึงมีแรงผลักกันออกไป Q ใหญ่จึงมีแรง แรงนี่ก็ตามกฎของคูลอมเลยนะครับ เป็น F อืม นะครับ จะเห็นครับ สนามไฟฟ้าเนี่ย พยายามผลักประจุ Q เล็กออกไป ส่วน Q เล็กเนี่ย ก็ต้องมีใช้แรงภายนอกในการดันตัวเองเข้ามานะครับ จากที่รู้กันมานะครับ พลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ย จะเพิ่มมากขึ้น ก็ต่อเมื่อระยะ R เนี่ยสั้นลง ก็จะเห็นได้ว่า Q เล็กเนี่ยยิ่งเข้าใกล้ Q ใหญ่มากแค่ไหน ก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ เรามาดูสมการกันเลยดีกว่านะครับ จากเริ่มจากกฎของคูลอมนะครับ F เท่ากับ K Q Q หนึ่ง Q สอง ผมให้ Q ตัวแรกเป็น Q ใหญ่ Q ตัวสองเป็น Q ตัวเล็กนะครับ Q สอง ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะครับ เมื่อเราเนี่ยต้องการเคลื่อนที่ประจุ Q เข้ามาใกล้ Q เคลื่อนที่ประจุ Q เล็กเข้ามาใกล้ Q ใหญ่ จากระยะ R ถึง infinity ถึงระยะ R ถึง R นะครับ ระยะ R ถึง R ก็คือ ระยะใหม่จากตรงนี้ถึงนี้นะครับ เราต้องใช้แรงต้านเท่ากับแรงไฟฟ้า แต่ทิศตรงข้ามกันนะครับ นั่นคือเราก็ต้องมีสูตรงานที่ต้องใช้ก็คือครับ W เท่ากับลบ integrate infinity ถึง R นะครับ F D R นี่เราก็จะมา integrate กันนะครับ F เนี่ยเท่ากับ K Q หนึ่ง Q สอง K Q ใหญ่ Q เล็กส่วนด้วย R กำลังสองใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นลบ integrate K Q Q ส่วน R กำลังสอง dr เรา diff R เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่เกี่ยวออกไปครับ จะได้เป็น K Q integrate หนึ่งส่วน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วน r กำลังสองนะครับ ผมขอเขียนแบบรวดเร็วก็เป็น r ยกกำลังลบสองเลยครับ เมื่อ integrate ไปจะบวกหนึ่งส่วนก็จะเหลือลบหนึ่งนะครับ จะได้เท่ากับ k q คูณกับ r ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งส่วน r นั่นเองอ่ะก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน r r กับ infinity ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะแทน r กับ infinity เข้าไปนะครับ จากตรงนี้เราจะเห็นว่าเราแทน infinity เข้าไปใน r เนี่ย ค่ามันก็จะกลายเป็นศูนย์อีกทันทีครับ เพราะฉะนั้นเราแทนแค่ r ตัวเดียว ก็จะได้เป็นลบคูณลบเป็นบวกครับหายไป คูณกับหนึ่งส่วน R นั่นเองนะครับ อ่ะจัดรูปใหม่ได้เป็น K Q ส่วน R ครับ นี่คือสมการของพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ ออลืมบอกพลังงานศักย์ไฟฟ้า สัญลักษณ์เป็นตัว U นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องศักย์ไฟฟ้านะครับ ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนิยามจากอัตราส่วนของพลังงานศักย์ไฟฟ้าณจุดนั้นต่อประจุไฟฟ้าหนึ่งหน่วยครับ ก็คือ V เท่ากับพลังงานใช่ไหมครับ พลังงานต่อประจุไฟฟ้า หนึ่งหน่วย มีหน่วยเป็นจูลต่อคูลอมป์นั่นเองนะครับ ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ เรียกสั้นๆว่าโวลต์ ทีนี้ มาดู จากสูตรนะครับ V เท่ากับ U ส่วน Q จากสมการ งานนะครับ งานนะครับ จะมี ค่าเท่ากับผลต่างของพลังงานระหว่างจุด A และจุด B นะครับ เขียนเป็น W เท่ากับ พลังงานจุด A ผลต่างของจุด A ระหว่างกับจุด B นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับศักย์ไฟฟ้ายังไง ก็คือ พลังงานเนี่ยเท่ากับ ยู เอ ลบ ยู บี ใช่ไหมครับ ทีนี้ ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยก็เท่ากับ ความ ทีนี้เนี่ยศักย์ไฟฟ้าก็เท่ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้าส่วนด้วยประจุไฟฟ้าครับ เราก็ลอง หารพลังงานด้วยประจุไฟฟ้า จะได้เป็น ตัวนี้ครับ พลังงานศักย์ไฟฟ้าส่วนด้วยประจุไฟฟ้า เรามองได้เป็นนี่นะครับ V V A ลบ V B V B นะครับ นี่เรามองได้เป็นอย่างนี้เลย ทีนี้เนี่ย V A กับ V B เนี่ยนะครับ เรียกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด A และ B ตามลำดับ และค่าผลต่างของ V A กับ V B เนี่ยเรียกว่าความต่างศักย์ระหว่างจุด A และจุด B นะครับ นั่นคือ ความต่างศักย์ระหว่างจุด A และ B หมายถึงงานต่อประจุหนึ่งหน่วยในการเคลื่อนที่ประจุระหว่าง จุดทั้งสองนั้น นะครับ จากสูตรพลังงานศักย์ไฟฟ้าเมื่อครู่นะครับ แล้วก็ สูตรศักย์ไฟฟ้า V เท่ากับ U ส่วน Q เนี่ย จะมีความสัมพันธ์เป็น พลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ เท่ากับ K Q หนึ่ง Q สอง ส่วนด้วย R และ ศักย์ไฟฟ้านะครับ เท่ากับ U ส่วนด้วย Q ศักย์ไฟฟ้าเรานะครับจึงเท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R นะครับ อันนี้เปลี่ยน U นะครับ แล้วก็มี Q ปกติ ซึ่ง Q เนี่ยตัดกันได้ เราจะได้ค่าศักย์ไฟฟ้าเป็น V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยในการแก้ปัญหาบางครั้ง ถ้าเรารู้ค่าของสนามไฟฟ้า เราก็จะสามารถหาค่าศักย์ไฟฟ้าจะทำได้ง่ายขึ้นครับ แรงที่กระทำต่อประจุเมื่อวางในสนามไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ F เท่ากับประจุไฟฟ้าคูณกับสนามไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยงานที่ไฟฟ้ากระทำต่อประจุเคลื่อนที่จาก A ไป B คือ ก็จะไปแทนเป็น ดับเบิลยู เอ บี เท่ากับลบ integrate B นะครับ อันนี้แทนเป็น F dot D I ทีนี้เนี่ย F เท่ากับ คิว อี ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเลยเป็นลบ ทีนี้เนี่ยเมื่องานส่วนด้วยประจุไฟฟ้า ก็จะได้เป็นลบ integrate เอ บี นะครับ Q นี้ถูกถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ก็ส่วนด้วยประจุไฟฟ้านะครับ ก็จะเหลือแค่สนามไฟฟ้า ดี ไอ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย อินทิเกรตของสนามไฟฟ้า ก็เท่ากับ วี เอ ลบ วี บี ด้วยครับ ศักย์ไฟฟ้า มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ สองตัวนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้าและความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ ขอเขียนใหม่ เป็น วี เอ ลบ วี บี เท่ากับ อินทิเกรต เอ บี สนามไฟฟ้า ดี ไอ อืม โดย วี เอ ลบ วี บี เนี่ยครับ คือศักย์ไฟฟ้าของ A เทียบกับ B นั่นคือศักย์ไฟฟ้าเปลี่ยนไปเมื่อจุดประจุเคลื่อนที่จาก B ไป A ซึ่งสามารถเขียนได้เป็น ทีนี้เนี่ยนะครับ วี เอ ลบ วี บี เราสามารถเขียนใหม่ได้เป็น อินทิเกรต วี เอ ดี วี นั่นเองครับนะถ้าถ้าแทนเข้าไปก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันครับ อ่า ก็จะเท่ากับ สนามไฟฟ้า อินทิเกรต เอ บี ของสนามไฟฟ้านะครับ ทีนี้เนี่ยมีอินทิเกรตเหมือนกัน เราจับมันออก เราจับมาเท่ากันเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็น d v เท่ากับลบ e คูณ d นี่นะครับ